ง่ายๆก่อนว่าเราอาจจะเคยได้ยินเกลือสองประเภทเนี้ยกันใหญ่ๆ
อ่า
คือเกลือสมุทรกับเกลือสินเธาว์
อ่าเกลือสมุทรก็คือเกลือมหาสมุทรนั่นเอง
ใช่
ก็คือเกลือที่มาได้จากทะเลสินเธาว์แปลว่า
แม่น้ำสิมาจากคำว่าแบบสินธุอย่างนี้เนาะ
อ่า มาจากแม่น้ำเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็คงงงว่าเอ๊ะเกลือมันก็ต้องทะเลสิเพราะมันเค็มแม่น้ำเค็มด้วยเหรอ
ไม่มันมีเรื่องของสายแร่ด้วยไงบางบางที่มันก็เป็นเกลือภูเขาอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าแร่ต่างๆคือเกลือก็เป็นแร่อย่างหนึ่งเนาะ
อ่า
เป็นโซเดียมเออโซเดียม
คือเราเคยได้ยินคำว่าดินเค็มไหม
เคยเคยเคย
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะจริงๆแล้วอะเพราะว่าจะเป็นการบ่งบอกว่าจริงๆแล้วในดินก็อาจจะมีแร่ที่ทำให้เค็มหรือเปล่า
อือฮึ ความเค็มมันเป็นเรื่องของความเป็นด่างไง
อ่าความเป็นด่าง
หรือถ้าโอ้โหถ้าพูดคำว่าด่างเนี่ยบอกบ่งบอกเลยว่าอ่านหนังสือยุคไหนมา
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่าความเป็นเบส แต่สำหรับผิวกายและผิวหน้าของเรานั้นเนี่ยมีค่า pH ประมาณ สี่จุดเจ็ด ถึง ห้าจุดเจ็ดห้า ซึ่งถือว่าเป็นกรดนั่นเอง และเครื่องสำอางเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้รักษาสมดุลกรดเบสบนใบหน้าของเรา แถมยังบ่งบอกสุขภาพผิวไปด้วย อย่างบลัชดำลากลาสในตำนานที่สามารถเปลี่ยนสีตามค่า pH ได้ ช่วยเติมความสดใสบนใบหน้า ทาได้แบบ Lip and Cheek เนื้อ oil บำรุงผิวหน้า แถมยังปกป้องผิวจากแบคทีเรียและเชื้อราได้อีก ถ้าสนใจก็กดตะกร้าหรือกดลิงก์ได้เลย